สวัสดีค่ะ พี่วัดมาเที่ยวเยอรมันได้ครบ 90 วันแล้วนะคะ วันนี้ถึงกำหนดเวลากลับแล้ว โดยสายการบินไทยจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี บินตรงสู่สุวรรณภูมิประเทศไทยนะคะ พวกเรามาถึงสนามบินก่อนเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ก็เดินเที่ยวภายในบริเวณสนามบิน หาของอร่อยๆกินกันก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็มาเข้าแถวเช็คอินค่ะ วันนี้มีผู้โดยสารจำนวนมากเลยนะคะ และในจุดเช็คอินนั้นนะที่เคาน์เตอร์เช็คอินค่ะ พี่วัดก็ขอใช้บริการวีลแชร์เหมือนเดิมค่ะ พอเราโหลดกระเป๋าเสร็จแล้วเช็คอินเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้เราไปนั่งรอที่เก้าอี้ที่เขาจัดเตรียมไว้นะคะ
อ๋อ นักสมุย อือฮึอือฮึ
นี่ก็เป็นรถบริการค่ะ เขาจะใช้รถกอล์ฟ
รถไปส่ง
เราจะนั่งไปกัน 3 คนค่ะ
แก่ อันนี้คือรถที่ไปส่งคนแก่เนี่ย ตอนแรกยังคิดว่าจะเป็นรถเข็นวีลแชร์นะ แต่ปรากฏว่าที่เราเคยเห็นรถแบบเนี้ยนะที่เขาไปส่งเออนึกว่าประเภท VIP แบบนี้เลย โอเค
เอานะเข้าไป
เข้ามา เข้ามาได้ คนนี่ก็คนมาส่ง คนมาส่ง
มา
คนมาส่งอยู่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางพิเศษนะคะที่เรานั่งรถมาเนาะ ก็จะมาตรงนี้แล้วเขาก็ มีสแกนแล้วก็เปิดสำหรับ คนนั่งรถ บริการอันนี้นะคะ
Ich brauche nur die Bordkarte.
จ้ะ
So, Sie können die Sachen nehmen und hier kurz warten, bitte.
อือฮึ ตรงจุดที่ผ่านตมเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ขับรถเนี่ยเขาจะเอาพาสปอร์ตเราอะไปวางให้นะคะ แต่ว่าตอนที่เอา สัมภาระเข้า ผ่านจุดตรวจเนี่ย เราต้องมาหยิบเอง แล้วรถเขาจะมาจอดรออยู่ข้างหน้า ตอนที่พี่วัดนั่งมาเนี่ยเป็น ตอนแรกนั่งข้างหน้าเนาะ นั่งข้างหน้ากับตรงจุดคนขับอะ แต่ตอนนี้เขาเจ้าหน้าที่เขาให้นั่งข้างหลังก็เลยต้องแบบต้องนั่งแบบหันหลังอย่างเงี้ยค่ะ นั่งหันหลังแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็มาคาด safety belt ด้วย อุ๊ยถ้าไม่คาดแย่เลยนะ เพราะรถเขาขับเร็วค่ะ รถเขาขับเร็วอยู่นะ รถขับเร็ว แล้วกระเป๋าก็วิ่งจู๊ดเลยเมื่อกี้ ก็เป็นรถของเรานะคะ ผู้โดยสารของเราวันนี้มีคนแก่ 3 คน มีพี่วัดและก็มีคุณยาย 2 ท่านนั่งอยู่ด้วยนะ
อันนี้ก็คือเราผ่านจุดตรวจสัมภาระมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดผ่านตม.ขาออก เขาก็จะสแตมป์พาสปอร์ตขาออกให้เรานะคะ
จุดพาสปอร์ตที่จะสแตมป์พาสปอร์ตเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะขอพาสปอร์ตเราไปพร้อมตั๋วนะ แล้วเขาก็จะไปเดินไปแต้มให้พวกเราเลย สำหรับคนแก่ 3 คนเนาะ เขาก็จะแต้มให้เราเรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าให้พี่วัดเนี่ยลุกขึ้นยืนแล้วก็โชว์หน้าให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูนะคะ ไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ เขาก็จะสแตมป์พาสปอร์ตออกให้เรานะคะ อ๋อ ตอนแรกอ่ะคือผู้ชายขับมาเนาะ พอมาส่งถึงจุดที่ผ่านตม.เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิงขับ เขาก็เลยไม่ให้พี่วัดนั่งคู่กับเขา นั่งคู่กับคนขับอะนะคะ เขาคือมองว่าเราอาจจะหน้าเด็กกว่าคนอื่น เขาก็เลยมานั่งให้นั่งแบบนี้ค่ะ นั่งถอยหลังแบบนี้นะ โอ้แกขับเร็วค่ะ แกเป็นสาวเปรี้ยวเลยนะ ขับไปทางพิเศษเลยนะคะ ไปอย่างเร็ว เข้ามาถึงเกตแล้ว B42 ก็มานั่งรอเนาะ หลังจากที่คนที่เข้ามาส่งเนี่ยเขาบอกว่าให้รออยู่แถวนี้ล่ะ หรือคุณจะไปเดินตรงไหนก็ได้คุณ
จะไปเดินช้อปปิ้งรอบๆแถวนี้ก่อนก็ได้
Schale, Ulla Schönwand, Heike Tunk, Attapong Visitpong Tun und Erik Wallander.
สายการบินไทยจากแฟรงก์เฟิร์ตเที่ยวนี้มีเด็กจำนวนมากเลยนะคะ จะสังเกตว่าไม่มีสติกเกอร์ที่ใช้บริการวีลแชร์ให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่บริการเรื่อง
แต่ว่าเราก็จะมีรายชื่อผู้ ใช้อยู่ถ้า
Welcome to Royal Orchid Service.
ไปถึงปลายทางเราก็สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อได้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของท่านโปรดให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมาย สัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please ไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตักห้ามวาง
นั่งเครื่องจากแฟรงก์เฟิร์ตมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลา 10 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงเวลาลงแล้วถึงประเทศไทยแล้วนะคะ
ลง ขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอออะฮะ
ครับ
ก็คือพี่ออกมาตรงประตู คือน้องน้องเขาแนะนำบอกว่าออกประตูหน้าเร็วกว่าเขาว่างั้นอืม
อ๋อ ได้ครับเพราะว่า
พอดีพี่
<chuckles> มีน้องรอทั้ง2ประตูเลยครับ
อ๋อๆค่ะ
ครับ ถ้าเจอเจ้าหน้าที่ก็เรียกได้เลยครับบอกว่าขอวีลแชร์ไว้อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยว เขาจะเรียกให้ครับ
จ้ะ
ครับผม
พอดีคราวนี้เนี่ย ยังไงล่ะคือต้นทางอะเขาส่งพี่ไม่เรียบร้อย
อ๋อครับ
เออคือเขาเอารถแบบเป็นรถกอล์ฟเออใช่
กอล์ฟเหรอครับ รถไฟฟ้ารถกอล์ฟนะครับ
เขามาส่งปุ๊บแล้วเขาไม่รอเหมือนฝั่งนี้ไงถ้าฝั่งนี้เนี่ยเขาจะรอให้
อ๋อครับ
ให้ขึ้นพาขึ้นเครื่องเลย
อ๋อใช่ๆครับผม
เออ พี่ก็เลยงง
ปกติเขาก็ต้อง
อืม
รับแล้วก็มาส่งจนขึ้นเครื่องเลยครับ
ใช่ แล้วเขาไม่มีป้ายอะไรติดให้เลยไงเขาก็เลยไม่ได้สังเกตว่าพี่อะขอวีลแชร์ไว้
ส่งถึงเครื่อง อ๋อ อ๋อใช่ๆปกติเขาจะมีสติ๊กเกอร์
ใช่เออ
ติดที่เสื้อให้นะครับเป็น Meet Assist อะครับ
ใช่ ใช่ๆอือฮึ
แล้วก็ขอวีลแชร์ไว้อะครับ ครับ
นั่นแหละ
จะได้สังเกตง่าย
ใช่คราวที่แล้วก็สังเกตแบบนั้น
ครับผม
คราวนี้ไม่มีอ้าวก็เมื่อกี้ก็เลยเดินออกมาน้องเขาบอกว่าออกประตูหน้าเร็วกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ๋อผมเมื่อกี้ผมก็ไปรออยู่ตรงประตู2 ฝั่งนู้น
อืม ก็เลยมาเจอเขาก็เลยถามเขาว่ามีชื่อพี่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ <chuckles> ครับ
นึกว่าเขาไม่ส่งฝั่งนี้ไง
อ๋อ ก็เลยไม่เจอกันตรงตอนทางออก <chuckles> ถ้าออกประตูนั้นก็น่าจะเจอกันแล้ว
ไม่ <chuckles> จ้ะ อือฮึ
ครับ
พอดี มันจะมีพี่ๆไงเขาก็จะสงสัยว่าเออเขาเดินทางคนเดียวพี่เดินทางคนเดียวเนาะ
อ๋อ
เดินทางคนเดียวเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้สูงอายุอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
พี่ก็บอกว่าก็นี่ไงก็เรียกวีลแชร์ได้เลยเขาก็บอกอุ๊ยเขายังไม่แก่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยบอก
ใช่ใช่ครับ
เออไม่แก่ก็ไม่เป็นไร <chuckles>
ใช่ใช่ครับถ้าเกิดว่า
อืม
เราเดินไกลๆไม่ไหวอย่างเงี้ยก็แจ้งขอวีลแชร์ได้ครับก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานมารับ
ใช่ เออ จ้ะแล้วเขาก็
พาไปเช็กอินแล้วก็พาไปส่งที่
ใช่
gate ขึ้นเครื่องครับ
ใช่ๆนั่นแห
แล้วตอนลงจากเครื่องก็
ละๆคือ
มีเจ้าหน้าที่ไปรับที่ gate แล้วก็พาไปผ่านตมไปรับกระเป๋าแล้วก็พาไปส่งที่รถครับ
อืม อืมนั่นแหละคือที่เราต้องการสำหรับคนแก่ก็คืออย่างเงี้ยแหละ
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
อือฮึแล้วเรื่องผ่านตมเราก็กลัวด้วยไงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเวลาที่เราผ่านตมจะยกนู่นยกนี่แบบถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่แต่ฝั่งนู้นเขาก็ดีนะเขาก็ผ่านตมจบเลยนะ
อ๋อครับผมครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ตอนขึ้นเครื่องอะเราเขาไม่ได้รอเราไง
อืม
เราก็เอ๊ะคนเยอะๆใช่ไหมเราก็รอเอ๊ะเราเขาจะมาพาเราไปไหมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เออแต่เขาก็ไม่ได้รอเขาก็ทิ้ง
เขาก็ไปเลยใช่ไหม
ไปเออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ของเราดีกว่าเยอะ
ครับ
<chuckles>
<chuckles> นี่โหลดกระเป๋ามากี่ใบครับผม
มีกระเป๋าอีกใบใหญ่อีกใบหนึ่งค่ะ
ใบใหญ่หนึ่งใบนะครับโอเค
ค่ะ เอ๊ะ
ได้ครับ
พี่อยากจะแวะซื้อไอ้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง
รับได้ครับ
น้องเขาแวะให้นะคะ
โอเคครับ
แวะซื้อของสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ
กระเป๋ายังไม่มาหรอก
โอเค
อืม
ที่เคาน์เตอร์เขาแจ้งเลยว่า
อืม
ขอวีลแชร์ครับ
ค่ะ
ว่าเดินทาง บอกว่าเดินไกลไม่ไหวอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรา เดินไม่ไหวเจ็บขาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมบางทีก็กลัวไงบอกว่าเอ๊ะวันนั้นแบบเห็นคนมาทักบอกอ้าวเรายังไม่แก่เท่าไรนี่แบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเขาบอกว่าอ้าวเห็นลงว่าขอวีลแชร์มาดูหน้าแล้วไม่แก่เท่าไรอะไรเงี้ยแต่พี่บอกว่าพี่ก็60กว่าแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
อืม
จริงๆบางที มัน ไม่เกี่ยวกับอายุคือ
นะบางทีเราอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ย
ใช่ๆเราอาจจะมีปัญหาเรื่องขาเรื่องเข่าเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ตรงนี้ คือบางทีบางคนเขาก็ผ่าตัดมาอะไรแบบเนี้ยครับ
เออๆใช่
ผ่าตัดมาแล้วเดินไกลๆแล้วทำให้เจ็บขาปวดเข่าอย่างเงี้ย
ๆอือฮึ
ก็
ก็
คือแล้วแต่อาการครับ
นี่แหละคนบ้านเราไม่ค่อยกล้าไง
ครับผม
ไม่ค่อยกล้าเลยไม่ค่อยกล้าเรียกรถอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำเพื่อน
ครับผม
เนี่ยนะคะสะดวกสบาย
ถ้าเกิด ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆอะถามพี่ถามสายการบินอะนะว่ามีค่าใช้จ่ายไหมเขาตอบว่าไม่มีนะ
ครับผม
แต่ทีนี้พี่ก็เห็นว่าเออพี่ก็แนะนำเขาไปบอกว่าจริงๆแล้วก็เราก็ควรให้ทิปน้องเขาแล้วแหละอะไรเงี้ย
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
ยังไงไปนั่งรถกอล์ฟอย่างเงี้ยฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อเขาเอารถแบบนี้ใช่ไหมครับมาส่ง
ใช่ๆเอารถแบบนี้มาส่งแล้วเขาก็ส่งแล้วทิ้งเลยไง
แล้วก็ไม่ได้รอส่งเราขึ้นเครื่องนะครับ
เออแล้วไม่ มีป้ายอะไรเลยเขาก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวต้องบอกพอดีว่าจะมีพี่อีกคนหนึ่งเขาจะไป อ่า เขาก็กลัวอยู่ไง เขาให้ลูกเขียนหนังสือให้ว่าเขาพูดไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ไม่ใช่พูดคือพูดภาษาเขาไม่ได้อะ
คือ สื่อสารภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออสื่อสารไม่ได้บอกว่า ให้เขาอะเขียนหนังสือ
ครับ
ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เลยว่าเขาต้องการแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อครับ
สะดวกสบาย
ครับผม
อันนี้เขามีมานานยังคะ
อา
บริการแบบนี้มีมานานยัง
โอ้มีนานแล้วครับมีตั้งแต่โอ้โฮหลายตั้งแต่พร้อมกับบริษัทเลยอะครับตั้งแต่สายการบินเปิดอะครับ
อ๋อเหรอ ปกติพี่ก็เห็นรถกอล์ฟอะเอ๊ะเขามากันยังไงหรือว่าเขาพวก VIP หรืออะไร
อ๋อ รถกอล์ฟนี่เขาก็บางคนเขาก็จองเป็นพิเศษ
อืม
เขามีบริษัทอยู่ของเขาอะครับ
อือฮึ
ครับผม บางคนเขาก็มีจอง ของ
จองเป็นกลุ่มมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ บุ๊กไว้อะครับจองเป็นนี่ไว้ service ไว้อะครับ
อันนี้เราเข้าช่องปกติใช่ไหมไม่ได้ช่องพิเศษ
เราเข้าช่องตรงนี้ได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
เพราะว่าทางนู้นน่ะเขาให้เข้าช่องพิเศษตลอดเลยนะ
ครับเดี๋ยวไปตรงนี้ตม.เขาไม่ให้อัดวิดีโอแล้วนะครับเดี๋ยว
จ้ะจ้ะ มาถึงสายพานรับกระเป๋านะคะ น้องเขาก็จะช่วยรับกระเป๋าให้ อันนี้บางทีแบบ คนแก่ไงเดินทางคนเดียวยกกระเป๋าก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อืม
กระเป๋าหนึ่งใบนะครับ
หนึ่งใบค่ะ สายพาน10
ไปรอข้างนอกก็ได้ครับไปนั่งรอตรงแถวประตู4ประตู5ก็ได้ครับ
ได้ ได้ค่ะ วันนี้เครื่องมาถึงเร็วอ่ะ วันนี้เครื่องตรงเวลาเป๊ะเลย
ครับผม <laughs> อันนี้มาถึงไวตรงเวลา
น้องเขาใช้มือใช้สองมือนะเข็นง่ายจังเลยอ่ะ เป็นเราก็ทำไม่ไหว
อันนี้น้องเขาช่วยเข็นสัมภาระต่างๆเนี่ยมาขึ้นรถของญาติที่มารับนะคะ อันนี้สะดวกสบายมากๆ
ใส่เบาะหน้าแหละ
เพราะว่า
ก็ขอแนะนำเพื่อนๆผู้สูงอายุนะคะที่เดินทางคนเดียว ใช้บริการแบบนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ
อันนั้นมันก็หนักอยู่ไง